สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โหตอนนี้หนูเราก็อยู่กับน้องปั๊มมี่นะคะ แล้วก็พังพรทิพย์นะคะ นี่นะคะ น้องปั๊มมี่ไปถอดพังพรทิพย์นะคะ ไม่รู้จะพาไปไหน จีถังแน่วันนี้ มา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 จีถังแน่แน่
วันทิพย์ วันทิพย์
นี่นะคะ น้องปั๊มมี่จะพาพังพรทิพย์ไปไหนนะคะ <laughs> จะเชื่อฟังไหม ห่วงกินนะคะ
วันทิพย์ วันทิพย์ วันทิพย์
เออเอาหญ้าหลอกล่อให้พรทิพย์เดินตามนะคะเนี่ย โอ้ยกว่าจะไปได้ อ๋อ <laughs> พรทิพย์นี้นิสัยดีนะคะพรทิพย์ไม่ดุนะคะ เด็กๆเข้าได้ทุกคนเพียงแต่เราต้องเรียกชื่อเขาเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าหา
มาวันทิพย์วันทิพย์ มาวันทิพย์
เดี๋ยว ขอเยี่ยวก่อน น้องแก้มบุ๋มก็มัวยืนกินอยู่นะคะเนี่ย อร่อยมาก ดูนะคะ เดินตามแล้ว ควานตัวน้อยนี่เสียงเบานะคะนี่ โอ้ช้างเลยไม่อยากจะฟังคำสั่ง
ก็เด้อ มา มาอยู่ไหม มาอยู่ มาครั้งหมอไหม
แม่แม่หัวโอ้ย
มาอย่างนี้ว่ะ มามาอย่างนี้ว่ะ
เออ
อยู่ไหนมา
มา มาอย่างนี้ว่ะ
ปะขี้ปะ
ป้าป้าไหม เฮ้ย ไปตามเจอกันหน่อยไหม
แค่มามา มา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 อย่างนี้เลย มา
เออ
มา
ว้าวว้าว
มา
เออว้าวอังกฤษ ว่าได้ได้นี่
มา
นี่ทำไมได้
มา
เนี่ยเนี่ยเบอร์ได้ว้าวเบอร์ได้ว้าว
อืมกินน้ำก่อนนะคะ
รับกดจับมานับคิวตรงเลยได้เลยรับจับมือ
มาคลังว่าจะนับจับอย่างนี้บ่
อะไร จับดูดีจับดู เขียว จับดูได้ ตาห้อยตาห้อยตาเลยไปจับยาวที่
อืม กินน้ำเสร็จแล้วก็
จะเข้ากันว่าเลย
น้องปัมมี่ก็ ล้างเนื้อล้างตัวให้พังพลทิพย์นะคะ
อีเดียว
ก่อนที่จะมา
ตาห้อยยี่อีอีแบบนี้
ทำแผล ในโรงพยาบาลช้างอีกนะคะ
ยาวเยอะจับได้ นี่เรามีตามปลูบอกกินเกยง ปลูเราจะทาง เราโจมตีทารุเกียตึก จีนจีน
งานนี้ขัดวักโมตำปโลเจ้า
ตีจีนนี่เออ
โอ้ย
ปลู
เย็นสบาย พังพลทิพย์
เจ็ดเจ็ดแห่งเจ็ดแห่งเท่ากับ
พังตุ๊กตา
เจ็ดแห่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ข้างล่างน้ำตาลนะเป็น
ตอนนี้ขึ้น
จ้าเลย
ชิดขดบพุ่งไอ้เนื้อ
จำ ไม่ได้เอาสุดเลย เลือกมาเลย
โอ้
เดี๋ยวดูว่าดีเลย อย่าเลย
อังป้องไอ้บืนได้มีอังป้อง
น้ำหมดแล้ว
บุขยะสีแดง สีเหลือง
ควานออด
แล้วก็เจียงตะลือก็ตะลุ
เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนจากลูกมาเป็นควาน
ควานออดใส่เสื้อหนังของแท้เลยนะครับนี่ ไม่ใช่ของปลอมเหมือนคนอื่นครับเสื้อหนังแท้เลยตัวนี้
<laughs>
อ๋อ อาเจียตาลือไปก็ถึงหน่อยช่วยช่องไป
หืม
มาติดเชื่อถึง เขาเขาตาลือละ
ได้ไป
หมอหมอจี้ใส่กี่ไปเดิน
ดึงโบให้ก็ดึงวะ
ตัวห้ามแล้วหมอหมอแตงกวาจี้หน่อย
เออนี่มันเลย
เออไปมาหน่อยช่วย อาจารย์เลยดิ เออเออ จ้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวนะติดเคลียร์ได้หรือว่าไง
อี
ตอนนี้เราก็อยู่กับพลายโค้กหนุ่มหล่อ อยู่บ้านเชือกเดียวนะคะไม่มีเพื่อนเลยพังพลทิพย์หนีแล้ว พังพลทิพย์ว่าพลายโค้กดื้อนะคะพลายโค้ก ควานโอ๊ตไม่อยู่นี้พลายโค้กจะเกเรกับแม่ควานนิดนึงนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เปรียบเสมือนที่ว่า แมวไม่อยู่หนูล่าเริงนะคะเนี่ย พลายโค้ก วันนี้เอาความหล่อของพลายโค้กมาฝาก เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะหายหน้าหายตาไปตั้งนานนะคะพลายโค้ก โอ้กินน้ำเสร็จแล้วนะคะ โอ้ไม่ใช่ อันนี้คือการหลอกล่อนะคะเนี่ย กินน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ควานก็จะโยนหญ้าให้เขานะคะ กินด้วยโยกหัวไปด้วย นี่กินเสร็จแล้วอ้าว ปะ หูจะกางตลอดเลยนะคะพายโคก นี่เสร็จแล้วนะคะนี่ทำใสแล้วนะคะ เราไม่สามารถ ฉีดตัวให้เขานะคะเพียงแค่ให้กินอย่างเดียวก็พอนะคะเดี๋ยวต้อง ขออนุญาตเอาเก็บสายยางก่อนนะคะไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะคะดู ไปนุ่ม สวัสดีค่ะ ภารกิจวันนี้เสร็จแล้วนะคะ โยนหญ้าเอาน้ำให้กิน รออีก ช่วงเย็นนะคะ อีกรอบหนึ่งจะโยนหญ้าทั้งหญ้าทั้งต้นสับปะรดให้พลายโค้ก โยนให้เขาใจเราก็สั่นเหมือนกันนะคะกลัวเขากระโดด ใส่ เพราะว่าควานออสไม่อยู่ เขาก็รู้เหมือนกันนะคะ ว่าควานไม่อยู่ พังพรทิพย์ตัวกลมมากพลายโค้กรู้ไหมนี่ หายหน้าหายตาพังพรทิพย์ไปตั้งหลายวัน คิดถึงพังพรทิพย์ไหม พังพรทิพย์เขาอยู่นู่นเขาไม่ร้องเลย เพราะว่าไม่มีคนแย่งหญ้าเขากิน อยู่นี่พลายโค้กชอบแย่งหญ้าพังพรทิพย์กิน พังพรทิพย์อิสระแล้ว พังพรทิพย์ฝากบอกพลายโค้กว่าอยู่นี่สบาย ไม่ต้องมีคนแย่งหญ้านะคะ พังพรทิพย์ อยู่นี่กินไม่ทันพลายโค้กพลายโค้กชอบหอบไปไว้ที่งา ดูนะคะ วันนี้เอา ความหล่อของพ่อพายน้ำน้ำอับน้ำอัดลมนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ และผู้ติดตาม ทุกๆคนค่ะ วันนี้เหมือนช่วงเย็นรู้สึกว่าฝนจะตกนะคะเนี่ย อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศอบอ้าวครึ้มฟ้าครึ้มฝน พลายโค้กนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ มีความที่จะ สูง ความเจริญเติบโตของเขาจะเพิ่มขึ้น อีกเยอะนะคะ ค่ะ วันนี้เอาความหล่อของพลายโค้กมาฝากนะคะ หายหน้าหายตาไปตั้งนานนะคะ พลายโค้ก ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้กับควานโอ๊ตและก็พลายศิริมงคลนะคะ ก็ ทางเราก็ไม่มี สิ่งไหนที่จะมอบให้กับ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ นอกจากคำว่า เราจะ เลี้ยงช้าง ของเราให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ เท่าที่ควานโอ๊ตจะดูแลได้นะคะ เต็มความสามารถนะคะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ